ก่อนอื่นเลยนะครับผลิตก็ มีใครเคยเป็นโควิดแล้วบ้างครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ขามาได้ตรวจหรือเปล่า ตรวจแล้วใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายต้อง ถ่ายรูปจับมือกันนะ ฮะ ห่อหมกทัชเหรอครับ อ๋อ ห่อมทัช อ่อมทัชเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่โบช่วยมาเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้หน่อยว่าตกลงมันจะห่อหมกทัชหรือว่าจับมือได้ไหมเชิญพบกับพี่โบครับ
เดินมาคนนี้ปะ
ว้าว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่เป๊กด้วยครับ
สวัสดีครับพี่โบครับ
รอบสุดท้ายแล้วนะพี่เป๊กนะ
ครับผม
รอบสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ปกติเวลาเจอกับนุชของพี่เป๊กเนี่ยเขาจะถามว่าเดี๋ยวพี่เป๊กจะมีโชว์อะไรเขาจะถามในโชว์ตลอด อยากจะรู้ว่าจะได้เจอกับอะไรบ้าง
ครับ
แต่ไม่น่าเชื่อสำหรับรอบนี้ที่ผมเดินไปเจอ ทุกคนถามเหมือนกันว่า ถูกป่ะพี่ ถูกหรือเปล่า ทำไมข่าวมันเร็วอย่างนี้พี่เป๊กพี่เป๊กเจอหน้ามา
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
นั่นน่ะสิ คือเป็นพิธีกรมาก็หลายงานนะครับ เคยเจอกับงาน Meet and Greet เนี่ย ก็คือเราก็จะเห็นว่าแฟนๆ เนี่ยก็จะมอบแต่สิ่งดีๆ ให้ไม่ว่าจะเป็นของกินขนมนู่นนี่นั่นฝากความปรารถนาดีส่งถึงศิลปิน ศิลปินก็จะมอบโชว์ดีๆ กลับไป ซึ่ง Meet and Greet ของเป๊กมีทุกอย่าง แต่อย่างหนึ่งที่ Meet and Greet ศิลปินอื่นไม่มีก็คือ นี่ครับ เจ้าพ่อ ขอบคุณมากเลยเจ้าพ่อ ขอบคุณจริงๆ ที่สุดแล้ว ผมไม่เคยมาทำงานแล้ว ทำระหว่างทำงานซื้อหวยระหว่างทำงาน และถูกหวยขนาดทำงาน อันนี้พี่เป๊กต้องเล่าให้ฟังนิดนึง เพราะว่าบางคนไม่ได้มารอบที่แล้ว
ครับผม
คือเราจะมีการอ่านจดหมายทุกรอบ รอบที่แล้วมีคนหนึ่งเขาบอกว่าอยากให้พี่เป๊กเนี่ยบอกเลขตรงๆเลย3เลข
ใช
ขอต่รงๆเลยพี่เป๊กก็เลยให้เลขมาเป็น160เราก็คุยเล่นๆผมก็เนี่ยใครซื้อใครซื้อก็ฝากกันซื้อนะครับ แล้วมันออกอ่ะมันออกไปไหนอ่ะเฮ้ย แล้วมันก็ออกมา613106ก็คือมันพลิกนิดเดียว ผมฝากเจ๊ไป100ได้มาประมาณ 10,000 บาทครับผม
เย้ ไหนมีใครถูกบ้างครับ โอ้โห
ผมบอกแล้วว่าไม่ใช่ผมคนเดียว คือไอ้พวกเราที่ถูกกันอ่ะมันก็ถูกแล้วเพราะเราฟังอยู่ด้วยกันเราก็ซื้อไปด้วยกัน แต่ไม่น่าเชื่อ
ทำไม
คนที่ไม่คิดว่าจะถูกเขาก็ถูก คุณเป๊กครับ
เพลงยังเป็นยังไง
ผมอยากให้คุณสัมภาษณ์นักดนตรีของคุณนิดหนึ่ง
ไม่
ในขณะที่เราทำงานกันอยู่ และเพื่อนๆก็นั่งกันอยู่เรายังหันมาแซวเลยอย่าแอบซื้อนะ
ใช่ใช่ใช่
เขาเป็นคนเดียวในทีมที่แอบซื้อลอตเตอรี่หวยอย่าใช้คำว่าลอตเตอรี่ผมไม่มีใครตรงนี้เล่นลอตเตอรี่
ไม่กูจะถามว่าเอาเวลาตรงไหนไปซื้อ
ใช่ อ่ะ
ตอนพักเล่นเกมครับ
ตอนพักเล่นเกม
อ๋อก็คือจังหวะที่มันเบรกออกไปแป๊บหนึ่ง คุณซื้อไปกี่บาทครับ
50ครับ
ผมแอบรู้ข้อมูลมาเขาจะกด100เขากดผิดไปโดน50
เอาเหรอ
ได้ไปประมาณเกือบหมื่นเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
ตอนนี้
แล้วคนอื่นนะครับ
ครับก็
คนอื่น
สังเกตตาเพื่อนสิครับว่ามองเขาว่าทำไมเขาซื้อคนเดียว
เออ
ทำไมพี่ๆไม่ซื้อตามเขาล่ะครับ
ไม่พี่โบผมอันนี้ได้ป่ะหักค่าในหน้าได้ไหม
มัน
คือเดี๋ยวอยากจะให้มีบาร์โค้ดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็สแกนได้เลยนะครับ
ครับ สแกนคืนหรอ
สแกน
แต่เราก็ต้องมีการ
เป็นเปอร์เซ็นต์
คือเวลาเราถูกอะไรอย่างเงี้ยเราได้เลขมาจากใครสักคนเราต้องถวายอะไรคืนเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่เป็นค่ากุมาร
<laughs> ถ้าค่ากุมารน่ะน้ำแดงพอไหม <laughs> น้ำแดงพอไหม
<laughs>
เดี๋ยวดูเดี๋ยวคุณรอดูตอนถ่ายรูปผมว่าต้องมีอะไรที่มามอบให้กับเจ้าพ่อแหละ
ใช่ใช่
นะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันยินดีกับทุกคนที่ถูกหวยด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผม นะครับ เจ้าพ่อครับในเมื่อรอบที่แล้วให้เลขไปแล้ว คืนนี้หลายคู่เหมือนกันนะเจ้าพ่อ
ครับพี่
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแต่ว่าเจ้าพ่อแอบเห็นว่าเจ้าพ่อจริงๆมันต้องใช้พลังมากๆในการที่จะให้อะไรสักอย่าง
อืม
เจ้าพ่อให้ได้รอบเดียวใช่ไหมครับ
ไว้รอรอบหน้า
โอเคโอเคโอเค เอาง่ายๆว่าพ่อชอบสีแดงหรือสีฟ้าพ่อ
อืม
เอาแค่ว่าพ่อชอบเฉยๆพ่อไม่ต้องรู้หรอกว่ามันคือสีของอะไร
เดี๋ยวพ่อขอสมาธิแป๊บนึง
ได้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  แดงหรือฟ้าเท่านั้นเองพ่อเอาเท่านี้ พ่อเห็นเป็นอะไรสีอะไรจะเข้าวินพ่อ
กางเกงในเข้าวิน
ไม่ พ่อไม่เอาดิไม่ได้พูดถึงเกงในดิพ่อ
ฮะ
เอาแบบเข้าเส้นชัยเข้าเส้นชัย
พ่อบอกแล้วว่าพ่อให้ได้แค่รอบเดียว
หรอ โอเคโอเคโอเคแต่ต้องเชื่อพ่อนะพ่อให้ขนาดนี้พ่อใช้พลังเยอะนะ
ครับ
โอเคนะครับที่เหลือก็ไปเดากันเอาเองแล้วกันลิเวอร์กับแมนซิตี้คืนนี้นะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ
ถ้าพ่อบอกถูกขึ้นมาอีกทีที่พ่อตั้งสำนักเลยนะครับ
แล้ว ใช่ใช่พ่อถูกอีกครั้งนึงพ่อใช้ชีวิตยากเลยนะผมบอกให้เผื่อพ่อจะไปออกโหนกระแสเนี่ยพ่อ
ครับผม เนี่ย
อย่านะรอบที่แล้วแต่พ่อเขาสแคปตรงนี้เนี่ยถูกกันทั่วฮอเลยนะคุณทำเป็นเล่นไปอ่ะก็ไม่เป็นไรใครถูกก็ยินดีด้วยใครผิดหรือว่าใครไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคือเราเนี่ยผมกับทีมงานทุกคนได้คุยกันแล้วหลังจากนี้ทุกงาน meet and greet ของเฮียเป๊กเราจะจัดทุกวันที่16กับวันที่1เท่านั้น
โอเค
นะครับ เราจะได้ กิจกรรมด้วยกัน รอบที่ดีที่สุดไม่ใช่รอบสุดท้ายแต่คือรอบที่ตรงวันหวยออกนะครับ
สิ้นเดือนก็ได้
ชีวิตผมไม่เคยเจอเลยจริงๆผมยังช็อกอยู่เลย
ดีดีดี
ดีใจมากขอบคุณพี่เป๊กด้วยนะครับ ท่านอยากทำอะไรท่านก็ทำได้เลยนะครับผม
แต่ ผมต้องข้ามโดนเขาแล้วเหรอ
มีแรงมาก อ้าวพี่ครับพ่ออย่าพูดอย่างนี้นะครับพ่อไม่เอานะครับเดี๋ยวทีมงานเขาได้ยินนะครับคุยเรื่องของพี่เป๊กกันต่อดีกว่านะครับ